สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องทั้งหลาย พ่อใหญ่อ้วนคนผู้ฮ้ายขี้โผ่ใหญ่ มื้อนี้ก็วันอาทิตย์วันหยุดเนาะครับ นี่ป่ายาง เอานกมาขึ้นไว้ ปูนตัวหนึ่งครับ อยู่พุ้น อยู่ต้นปูน นนี่นกเขาใหญ่ครับ ขึ้นไว้แต่เช้าแล้วล่ะครับ อันนี้ก็เป็นเวลา 9 โมงกว่าแล้ว ได้ย่างมาเบิ่ง ติดครับนี่ เขาชวา อยู่นี่เขาชวา อยู่พุ้นเขาใหญ่ เบิ่งพี่น้อง เบิ่งว่ามันสิติดหยัง <laughs> สมน้ำหน้า ติด นี่ครับ นกหยังแดงๆ นี่ เห็นบ่นี่ กะปูดเด้ครับนี่ นี่ เพิ่นสิมากินนกซะแล้วเพิ่นน่ะ เพิ่นสิมากินนกเขาชวาซะแล้ว เป็นไง ติดบ่นี่ เพนียดสองชานพ่อใหญ่อ้วน โอนต้นเลยครับ เอา มักติดแม่นบ่ โอเค เดี๋ยวเสียวลงมานะครับบัดนี้ ตาแดงจายวายเลย ครับ เนี่ยพี่น้อง ดีเด้ครับ เป็นเพนียดสองชาน คันมันเพนียดชานเดียวคือสิ เพิ่นคือสิกินนกต่อพ่อใหญ่อ้วนนี่ดอกนี่ เห็นบ่ ประดู่เงินครับ ประดู่เงินจัดแล้ว จัดหยัง นี่แหละครับ นกกระปูดครับ ผมนำหน้าเจ้าเนาะ เจ้าจักสิมากินฮีหยัง ข้อยบ่อยากได้เจ้าจักเม็ด อยู่นี่ละ นี่ครับ เดี๋ยวสิถ่ายรูปจักหน่อย บ่ตื่นบ่ตกใจหยังเลย ประดู่เงิน บ่เจ็บดอกครับ บ่เป็นหยัง ครับ ก็สงสารมันอยู่ เดี๋ยวสิเบิ่งนกเขาใหญ่นำครับ หาเทื่อนกเขาใหญ่มันติด เบิ่งครับ ก็แค่นี้ก่อนครับ เจอกันใหม่ ไปเบิ่งเขาใหญ่ยัง อุ้ย ล้ม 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 ล้ม